ใช่ ฉันทำความผิด
ก็แล้วมันอะไรล่ะพูดออกมาสิพูดออกมาสักที นายบอกฉันไม่ใช่หรอว่าวันนี้นายจะบอกทุกอย่างในสิ่งที่ฉันควรจะรู้ ไหนลองพูดออกมาสิว่าฉันควรจะรู้อะไรบ้าง พูดสิ
ได้ฉันจะบอก ฉัน ฉัน ฉัน
ฉันชักรำคาญนายแล้วนะพูดสักทีสิ
ฉันฉันเป็น
มันเป็นตัวปลอมยังไงล่ะ
บุญเกิด
ตกใจเลยสิข้าที่เห็นฉันเนี่ย นึกไม่ถึงใช่ไหมว่าฉันจะมาที่นี่ได้หลังจากที่แกคิดจะฆ่าฉันน่ะ
นี่มันอะไรอ่ะ แล้ว เขาพูดเรื่องอะไร แล้วผู้ชายคนนี้เป็นใคร
เขาเป็นใครนะเหรอ เขาก็คือบุญเกิดนะสิ
บุญเกิด
ใช่ ฉันนี่แหละบุญเกิด บุญเกิดหลานปู่หวามตัวจริงส่วนในอิสอไรเนี่ยตัวปลอม
ไม่จริงใช่ไหม เขาโกหกใช่ไหม เขาพูดมั่วๆใช่ไหม ไม่จริงอะฉันไม่เชื่อ บุญเกิดตัวจริงหลานปู่หวามต้องมีสร้อยคอจากหลวงพ่อโตวัดตาลเดี่ยว ที่ปู่หวามให้ไว้เป็นหลักฐาน
หลักฐานงั้นเหรอ อยากดูนักใช่ไหม นี่ไง นี่
เกิดโชว์เลย
นี่ไงจดหมาย จดหมายที่จากคนบ้านตามเดียวส่งมาให้ฉันรับมรดก เอาไปอ่านซะเลย
นี่มันลายมือฉันจริงๆด้วย นี่มันอะไรกันน่ะ
ไอ้ตอนที่ฉันจะมารับมรดกเนี่ย ก็ได้ไปเจอไอ้หน้ารอเนี่ยขอติดรถมาด้วย เฮ้ยแล้วฉันก็ดันเล่าเรื่องมรดกให้มันฟังอ่ะ มาเลยวางแผนฮุบมรดกฉันอ่ะโดยการขับรถชนฉันซะเออเลยแล้วก็สวมรอยแทนฉันเนี่ยมาเนี่ย
มันเป็นอย่างเงี้ยได้ยังไง มันดันไปรักได้ยังไง มันเป็นอย่างเงี้ยได้ยังไง บังเอิญ